สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องอากาศรอบตัวเรา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อากาศนะคะเป็นสสารในสถานะแก๊ส มีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวของเราเลย ซึ่งอากาศเนี่ยจะไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่นค่ะ ในอากาศนะคะจะประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆค่ะ มาดูแก๊สตัวแรกนะคะ แก๊สไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจนนะคะจะมีอยู่ในอากาศถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่มากที่สุดในอากาศค่ะ ซึ่งแก๊สไนโตรเจนนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการเจือจางแก๊สออกซิเจนในอากาศให้มีปริมาณที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ แก๊สออกซิเจนนะคะจะมีอยู่ในอากาศ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นแก๊สที่มีความสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตเลย เพราะสิ่งมีชีวิตนะคะจะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ แก๊สอื่นๆนะคะจะมีอยู่ในอากาศ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะได้แก่แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ และฝุ่นละอองค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จะมีอยู่ในอากาศเพียง ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ซึ่งจะเป็นแก๊สที่มีความสำคัญในกระบวนการสร้างอาหารของพืชค่ะ อากาศนะคะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เช่นในสัตว์นะคะจะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ มนุษย์ก็ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกายเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ ส่วนในพืชนะคะจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชค่ะ และอากาศนะคะยังช่วยกรองความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์เพื่อให้ส่องมายังโลกน้อยลง ทำให้อุณหภูมิบนโลกไม่ร้อนเกินไปค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย